ลุงที Podcast Change yourself for your life.
สวัสดีครับ พบกับผมลุงตี่อิเดมิตสึ กับรายการที่จะรวมสุดยอดสาระดีๆ มาไว้ที่นี่ให้คุณทั้งหมดครับ โอ้ย ทำไมทำได้แค่นี้เหรอ เรามักจะเจอคนที่ระเบิดอารมณ์ใส่เรา คนที่อยู่ใกล้ตัวเรา ใส่อารมณ์กับเรา เราจะรับมือเขาอย่างไรดีครับ อย่างที่ลุงตี่เคยบอกไว้นะครับว่า นิสัยของคนเรา จะคล้ายๆกับคนที่อยู่รอบตัวเรา ห้าหก คน การที่เราเป็นมิตรกับทุกคนนั้น เราอาจจะเจอคนที่ใช่และไม่ใช่ คนที่ขี้หงุดหงิด ขี้โมโห มันจะเกิดความท้าทายเกิดขึ้นว่า แล้วเราจะมีวิธีรับปัญหานี้อย่างไร อารมณ์หงุดหงิด โกรธ ขี้โมโห เป็นอารมณ์ของคนโดยทั่วไป เมื่อเราเจอคนที่ระเบิดอารมณ์ใส่เรา สิ่งแรกที่เกิดขึ้นก็คือการต่อต้านอารมณ์นั้นทันที อารมณ์ของเราจะเป็นแบบนั้นครับ อารมณ์ของเราจะมีความหม่นหมอง แล้วรู้สึกอยากตอบโต้ เราจะรู้สึกไม่ปลอดภัย เราต้องสามารถควบคุมตัวเองให้ได้ เพราะหากเราควบคุมตัวเองได้ เราก็จะสามารถทำให้อารมณ์ของคนที่สนทนาอยู่กับเรา เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปตามการควบคุมของเราได้เช่นกันด้วยครับ วิธีรับมือกับคนที่ชอบระเบิดอารมณ์ใส่ หนึ่ง ให้เรานิ่งเฉย และอย่าตอบโต้ในทันที การนิ่งจะทำให้เราควบคุมอารมณ์ของตัวเราเองได้ก่อน วิธีการนิ่งที่ดีที่สุดคือการอยู่เฉย กำหนดอารมณ์และจิตใจของเราให้อยู่กับลมหายใจ ทำจิตให้เป็นสมาธิ อารมณ์การตอบโต้และความหงุดหงิดในใจเราก็จะผ่อนคลายลง หลังจากนั้นแล้วข้อที่สอง เมื่อเรานิ่งและจิตเป็นสมาธิ จะทำให้เรามีเวลาคิดมากขึ้น คิดถึงคนที่อยู่ตรงหน้าว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา ทำไมเขาจึงระเบิดอารมณ์ใส่เรา คิดถึงสาเหตุ แล้วเราจะพบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นมันเกิดจากอะไร เมื่อเราทราบปัญหา เราจะสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้ง่ายขึ้น การที่เราตอบโต้ไปทันที เท่ากับเรากำลังโทษคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ว่าเขาสร้างปัญหาให้เรา แท้ที่จริงแล้ว ปัญหาอาจจะเกิดจากเราก็ได้ ซึ่งสร้างให้อารมณ์เขารู้สึกหม่นหมอง รู้สึกหงุดหงิด ดังนั้นหากเราเข้าใจถึงสาเหตุของปัญหานั้น เราจะสามารถสร้างความเข้าใจให้ความเห็นอกเห็นใจกับคนที่อยู่ตรงหน้าเรา สาม หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า หากคนนั้นมีนิสัยที่ชอบหงุดหงิดและใส่อารมณ์ตลอดเวลา ให้เราหลีกเลี่ยงภาวะการที่จะต้องเผชิญหน้ากับคนคนนั้น การออกจากสถานการณ์ที่เผชิญหน้านั้น จะทำให้เราตั้งสติและสร้างพลังจิตที่เข้มแข็ง โดยที่เราสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเราเองได้ การที่เราควบคุมตัวเราเองจะได้แสดงถึงวุฒิภาวะของเรา สี่ หากคนที่เราเผชิญหน้ามีอารมณ์แจ่มใสขึ้น เราอาจจะเริ่มพูดคุยกับเขา แล้วลองคิดถึงปัญหาว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นบ้าง คนนั้นจะเริ่มพูดคุยกับเราด้วยเหตุและผล และเขาจะพยายามพัฒนาตัวเอง เพื่อไม่ให้ระเบิดอารมณ์ใส่เราได้อีก ห้า หากเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าได้ และเขายังระเบิดอารมณ์ใส่เรา ให้เราเปลี่ยนเรื่องที่เราพูดคุยกับเขา หาเรื่องอื่นที่เขาสนใจ หรือเรื่องที่ทำให้เขามีความสุข อารมณ์เขาก็จะเย็นลง หาโอกาสที่จะสร้างความคุ้นเคย สร้างความสัมพันธ์ หากเราจำเป็นจะต้องเผชิญหน้ากับคนนั้นอยู่ตลอดเวลาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความสัมพันธ์และความรู้สึกที่ดีจะช่วยให้เขาควบคุมอารมณ์เขาเมื่อเขาเผชิญหน้าเรา ถ้ามีคนระเบิดอารมณ์ใส่ลุงตี ลุงตีก็จะทำแบบเดียวกัน คือนิ่ง คิดก่อนว่าเขากำลังอยู่ในอารมณ์แบบไหน เขามีปัญหาหรือเปล่า หรือเขากำลังเผชิญอะไรไหม แน่นอนมันจะเริ่มที่จะสร้างอารมณ์ให้มันเย็นขึ้นได้ ให้ความเห็นอกเห็นใจเขา แล้วเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่น่าที่จะระเบิดอารมณ์ใส่เรา คุณเองก็เช่นกันครับ หากมีคนหรือแม้กระทั่งหัวหน้าคุณระเบิดอารมณ์ใส่เรา ให้เราใจเย็นๆไว้ก่อนนะครับ แล้วเราจะมีสมาธิมีสติที่จะควบคุมสถานการณ์นั้น แล้วเมื่อนั้นคุณจะเป็นผู้ที่สามารถจัดการกับทุกสิ่งได้ในชีวิตครับ ฝึกสมาธิและนิสัยใจเย็นให้เป็นกิจวัตรนะครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดสาระดีๆ อย่าลืมกดติดตามช่องลุงตี่อิเดมิตสึ จะมีเรื่องราวการพัฒนาชีวิต มี mindset ที่ดี มีความสุข สนุกกับชีวิตที่พัฒนาขึ้นทุกๆวัน แล้วพบกันในตอนต่อไปครับ
ลุงที Podcast Change yourself for your life.